ยังเหยิน แม่ครัวครับแม่ครัวทองปุ่ง ปุ่งครับพี่ปุ่ง ใช่ สบายดีครับ ก็อยู่ในช่องยุ้ยครับรถไถซิ่ง ครับ ผมเราฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปน้ำแรงนะครับนี่ครับพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่เถ่านะครับ บรรยากาศในเงื่อนนะครับเงียบเหงานะครับ แซ่บโบม ลงช่องได้นี่
คนหน้าตาดีปานนี้หูเล่นนะผู้บ่าวอีสานใช่ไหมบ่มีตา
แม่นอะไรเนี่ยป่า ครับ ครับ อันใดที่ของมาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ในถ้วยยังไงแท้นอครับนี่
ผมย่างปลาดุกเด้อ
ว้าของแสบ ปรุงย่างรู้ไถปรุงนี่ ครับ ผักมีซีใบครับ ข้างนอกมัน ฝนตกนะครับบรรยากาศแฉะ มันจืดครับมันจืดฝนตก
สายท่องไปใส่
พาตะลุยครัว
เรื่องนี้แต่ที่ดอก ท่องไปใส่
โอ้ นี่ปากใส่แล้วครับ มันจะแซ่บ
รับสมาชิกใหม่เนี่ย รับแอดเลยที
อันนี้ห่อมายังครับ
บ่ให้เขา บ่หาเขาบ่แต่งรักเขา
นั่งรถนั่งรถลงยัง ไปลูก
ให้เห็นแต่ผู้เกียรติกินเลย
ไม่เนี่ยบ่ท่านถิ่มเขียงอยู่บ่ครับ
บ่ เออเอาบักยุ้ยเอาคลิปแล้วบักยุ้ยมาเป็นพยานกันเลย
เบิดมือ แม่ชื่นผัวจะเซนบ้าเลยจ้ะเฮ็ดหมูไปเฮ็ดเงยหลายกะยืนจับคือ หัวสวมเขาฟางมัดบัดนี้บ่เป็นตะยากบ่เป็นตะยาก เข้าเงยแล้วก็นั่งเฮ็ดต่อ ฟังกันเอาไป
แล้วอีหลอดไม่มุ่ง
เนี่ยผสมวัน
อีหลอดไม่มุ่งเลย อีหลอดไม่มุ่งอีหลอดก็บอกน้ำกับคนหลายบ่มีมุ่ง
ญี่ปุ่นนะ
เออ
แม่นผ่าที่มา
ไปกัน
นี่คือ แม่นผ่าที่เขามา แม่นผ่าที่เขามาสิ
มาอย่างไร 7 นาฬิกา
มันจะบ่เหลือเลย มันกินนมหมูป่า
แถว
เราผมฟัง
ลุยครัว ครับกดไลค์กดแชร์ก็ บ่มีหยังบ่หลายนะครับช่วงนี้ก็ มีความเสียใจนะครับของพี่น้องนะครับ
จากกระบวนการ
ก็โศกเศร้านะครับ
นะครับ
ก็สิบ่รื่นเริงปานใดนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงโควิดก็สิบ่มีคนนะครับ
ของโลกนะครับหรือว่าตัวเองนะครับ
ปานใดนะครับสิบ่ค่อยมีคนมานะครับก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับ
ขาดการว่า บริเวณเพิ่นนะครับเนาะ ขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นไงอะไรนะครับ
ทุกท่านนะครับเนาะสำหรับลุงรถนะครับเนาะ ลุงวิรัตเครื่องที่สูงนะครับกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์พลเลิศ อาจารย์ปรารถนาซื่อสัตย์นะครับขอบพระคุณนะครับท่านผู้ช่วย
ครับมาเบิ่งเครื่องเสียงครับ
ขอบคุณอสมนะครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
แผนกคอนวอยครับฟรีครับเครื่องเสียงฟรี
ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่มาร่วมนะครับเนาะเพราะว่า
เสียงฟรี
สถานการณ์นะครับ
โอ้เขาได้บ่นี่
สมือนี้ก็
บ่ได้ใส่เกิบมาเนาะ
มันแตกต่างจากเก่านะครับเนาะ
งั้นการ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้มาร่วมนะครับ
ภาคด้วยถ่ายคลิป
ผมก็ ที่ขออนุญาตนะครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเลี้ยงไทยหน่อยเดียวโอ้เรื่องของเราเลย
อ่านไล่ซื้อนะครับที่ ได้จองนะครับสำหรับเจ้าภาพสวดอภิธรรมนะครับสำหรับสวดอภิธรรม นะครับก็สองมือนะครับแต่เป็นว่า
ระบบเครื่องเสียงจอเศร้าครับ
สองมือก็สิสวดให้ครบสามนะครับเนาะ ก็วันอาทิตย์นะครับเป็นท่าน
การ
พิธีนะครับ สำหรับนำร่างอันได้วิญญาณของพ่อผมมานะครับ
เห็นมันคือเนี่ย บ่มืออาชีพเลยว่ะหลุดปื้ดหลุดปื้ดปั๊บปั๊บปั๊บไปอย่างเนาะ
ของพ่อผมมาเกมายุงนะครับไปกอบพิธีนะครับทางศาสนานะครับเนาะ แต่วันจันทร์นะครับก็จะเป็น
กดไลค์กดแชร์ครับ
มือหุ้มนะครับ
แผน
ผิดพลาดจังใดก็
กกินแผนกกิน
ท่านอาจารย์นะครับท่านลงรถก็
แผนกกินครับแผนก
แนะนำให้ด้วยครับเด้อเพราะวันจันทร์มือหุ้มนะครับก็วันอาทิตย์อีกรอบก็ได้นะครับเนาะก็ แก้ประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ
ระบบเสียง จอร์จซาว ครับติดต่องานการแสดงหน่อยครับ
ครับก็สำหรับรายชื่อนะครับก็สามารถนะครับสลับย้อนได้นะครับเนาะแต่
ฟ รีกันไป มาแต่มีน้ำส้มกิน
ก็ขออนุญาตรายชื่อที่แจ้งมาก่อนนะครับ ก็สามารถเพิ่มเติมนะครับเนาะจากที่นี้นะครับ
มันไหลสดมาท่านใดไหม เปิดสร้างรายได้ได้นี่
ตามรายชื่อครับคนละซ่องนะครับเนาะแต่ที่นี่แค่ของคุณคมสันจันดีนะครับที่
นี่บ่เสียอีก
เป็นจุดหนึ่งเลยนะ
เปิดแล้วนี่ แต่ว่ามันถ่ายถอดสดมาท่านใด บางนี่มันนั่งที่หยังนี่ บูนางหนาเขาเป็นแวนขาวย้อนกล้อง เอ
ครับก็ตามได้ซื้อนะครับ
อันนี้คือเอาไว้อันนี้คือเอาไว้ข้างนอก
คนละซ่องนะครับเนาะ คุณแม่บุตรดาเจมหายุงนะครับ
ไอ้เอาขึ้นไปเฮียน
บ่ได้กับตัวแทนนะครับเนาะ คุณณทีพัฒน์นะครับ
นี่แนว หยัง
พงษ์
ไล่ไล่ก็ไล่ก็ไล่ไล่ไล่ได้ไล่ไล่ไล่
นิติ ศิลพัฒน์ นามสกุลอ่านยากแท้
ไล่ จอดเศร้าครับจอดเศร้า
เกมหายุ่งยังอ่านง่ายกว่านะครับ แม่เสาเกมหายุ่งนะครับ แม่จันแดงพงนอนินนะครับกับสี่ท่านนะครับหนึ่งชุดนะครับเนาะ ก็ชุดต่อไปนะครับ
ไทยหน้าตาไม่ไทยมันใหญ่กว่าหน้าคนด่า
นางบุลัน
ตาไม่ไทยหน้าคนด่า
นะครับ จันแดงเป็นแม่นะครับเออหนึ่งชุดนะครับเนาะ ขามมันไปก่อนบักกันนะ <laughs> ไม่ถูกตัวมันดีดอกนะครับเนาะ
ครับ
จันแดงก่อนบุญหลันแม่จันแดงแล้วก็นางบุญหลันของคนละชุด
การเข้ามา ครับการเข้ามาในงานเขาก็มี safety นะครับ
เนาะ ต่อไปนะครับ
ก็ว่ามีชุดนะครับ
ชุดที่สาม
จุดตรว
คุณพ่อภูวนาถนะครับดวงพร
จคัดกรองนะครับ แล้วก็มีเครื่อง วัดอุณหภูมิร่างกายนะครับพร้อมนะครับ
พ่อสมัยพงทอนิน พ่อนรงเดชเอเทสง
ครับสิประมาณนี้นะครับ ครับพบกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นำนะครับก็พบกันคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปนะครับ
นางแพงเกมหายุง นางเวชชื่อสื่อนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ
ก็ ฝากไว้สักนี้นะครับก็ พบกันคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ครับ
8 1 2 3 4 5
ครับสวัสดีครับ